วงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่าอย่างนี้ขอรับ คุณแม่ของเด็กนักเรียนที่ลูกสอนอยู่ปัจจุบันนี้ที่ว่าถูกน้ำมันพรายมาสามสิบกว่าปี ครั้งแรกผมก็ใช้น้ำมนต์ของหลวงพ่อ ซึ่งเมื่อวันเกิดเอาไปทา มันก็บรรเทาลงไปดีมาก แต่ยังไม่หายขาด มีโอกาสไปที่วัด หลวงพ่อก็ได้สงเคราะห์ก็ดีขึ้นเยอะ ทีนี้กลับมาถึงบ้าน ผมเลยเอาธูปเป่ายันกรอกเพชร ลองจี้ดูวงเล็บไม่ได้จุดนะ ถ้าจุดแล้วหน้าดูจะแข็งขลังมันอีก <laughs> เอาธูปจุด เอาธูปจี้ ก็ปรากฏว่าเนื้อตรงนั้นมันเต้นผางๆ แล้วมีน้ำมันไหลออกมาอีก แต่ว่ายังไม่หายสนิทดี ที่จะเรียนถามก็คือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมเสริมต่ออย่างไรหรือไม่ ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงขอรับ
ทำตามนั้นเรื่อยๆนะ
เอาจุดนี้เป็นเกณฑ์เลยนะครับ
ใช่เพราะก็ทำได้ผลแล้วนะ
โอ
แต่อย่าลืมว่าคนกินน้ำมันพรายนี่กินน้ำมันอื่นไม่ได้นะ
้ โอ
ถ้ากิ้ นหมูกินน้ำมันหมูกินน้ำมันต่างๆเข้าไปมันจะเพิ่ม
โอ้ นี่เพิ่งรู้วันนี้เองแหมโง่มาซะต้องนาน
ใช่ใช่
โอ้งั้นคนที่ถูกประเภทนี้ห้ามกินน้ำมันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ประเภทน้ำมันนะ
ครับครับโอ้
เอางี้แล้วกัน
ยังไงครับ
กินเจเลย
โอ
แต่เจ้ปลาได้นะ
ครับ
เจปลาเจเนื้อได้เจมันหมูไม่ได้
อ๋อ ยกเว้นไอ้พวกน้ำมันน้ำมันเนี่ยนะ
ใช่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 
เออ นี่นี่เป็นความรู้ใหม่นะ เสียดายผมไม่ถูกจะลองดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่อย่าเพิ่งถูกเลย
ครับ
เอาไปคุยกันก่อน
แล้ว จะได้ตีมัน
<laughs> เดี๋ยวจะไปนั่งบ้าพับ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 
แก้ยากนะพวกน้ำมันพรายนี่นะ
แค่ยากจริง
ครับครับ อ่ากราบเรียน หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง